ผมพันเอกภูลเดชคุณมากผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางหลวงครับ ครับผม เดี๋ยวผมแนะนำท่านนะ นี่นายกเทศบาล
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ตั้ม
เออจำได้จำได้
ตั้มขโมย
ท่านนายอำเภอหนุ่มอยู่เลยนะ
ขอขอบคุณมาก
นานแล้วเหรอฮะ
ได้อยู่ได้ปีครึ่งแล้วครับจากคนที่นี่ครับผม
คนบางเลนนี่นะ
ยินดีครับมีอะไรครับ
ภรรยาผมภรรยาท่านนายอำเภอ
ครับสวัสดีครับ
โอ้นี่หนุ่มอยู่เลย
อันนี้อันนี้ภรรยาของท่านนายกครับ
รอเลยนะเนี่ย เป็นมากเป็นนะ ดีนะ
ครับผม
ใจ ดูแลชาวบ้านจนก็ไม่กล้าที่เลย คดีเราผมเยอะ เดี๋ยวไปนั้นนะ เดี๋ยวพี่จะให้ แล้วตรงรอบนี้ที่ปล่อยปล่อยแถวนะนี่เหรอ
ตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับที่มีต่อพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครปฐม
แค่คอย
อำเภอบางเลน ที่นั่งพักผ่อนอิริยาบถสักครู่หนึ่งครับท่านครับ ขอบพระคุณท่านนะครับพวกเราก็ปรบมือต้อนรับท่านอีกครั้งหนึ่งครับด้านขวามือของท่านของคณะแม่บ้านนะครับ
ท่านนายอำเภอนั่งไหนอ๋อโอเค
ตำรวจคือลูกหลานของพี่น้องประชาชนนี่แหละนะฮะ ครับ ท่านที่เคารพครับพี่น้องมารออยู่ที่นี่รู้ว่าตำรวจมารู้ว่าตำรวจที่รักของท่านจะมาเยี่ยมเยียนภาคเจ็ดครับ ตัวแทนของตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมนะครับโดยท่านพันตำรวจเอกดรสุรชัยสุขใส รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม จะเป็นตัวแทนของท่านผู้บังคับการ ตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมนะจะได้กล่าวรายงานกับท่านประธานครับ ขอเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับ
สถานีตำรวจแต่ละแห่งในตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมพร้อมกำลังข้าราชการตำรวจจิตอาสาได้ร่วมกับฝ่ายปกครองออกสำรวจสภาพพื้นที่ให้การช่วยเหลือมอบถุงยังชีพเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นแล้ว พร้อมกับจัดกำลังสายตรวจออกตรวจพื้นที่เฝ้าระวังทรัพย์สินป้องกันเหตุในลักษณะที่เป็นการซ้ำเติมประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน ตลอดจนจัดเจ้าหน้าที่ตำรวจป้องกันเหตุลักทรัพย์อุปกรณ์ภาคสนามต่างๆของทางราชการเช่นเครื่องปั่นไฟเครื่องผลักดันน้ำเครื่องสูบน้ำเป็นต้น กระผมพร้อมข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมจะยังคงตั้งใจดำเนินการให้ความช่วยเหลือและเฝ้าระวังความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนที่ประสบอุทกภัยอย่างต่อเนื่องจนกว่าภัยพิบัตินี้จะหมดสิ้นไป
ทุกจังหวัดของตำรวจภูธรภาคเจ็ด ท่านนายอำเภอบางเลน ท่านนายกเทศมนตรี ท่านผู้การกตตร พี่น้อง ประชาชน ในพื้นที่บางเลนและบางคูบางหลวง ตลอดจนเพื่อนข้าราชการตำรวจและพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับ วันนี้ ผมพร้อมท่านผู้การนครปฐมพร้อมประธานชมรมแม่บ้านและ ชมรมแม่บ้านตำรวจภูธรภาคเจ็ด มีความตั้งใจ ห่วงใยพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ ผมได้รับรายงานจากท่านผู้การจังหวัดนครปฐม และจากฟังการกล่าวรายงานของท่านรองผู้การนครปฐมเมื่อสักครู่ ทราบว่าพี่น้องเราได้รับผลกระทบ จากอุทกภัยน้ำท่วมมาเป็นระยะเวลา พอสมควรแล้วได้รับความเดือดร้อนทั้งการเดินทางการสัญจรและความเป็นอยู่ ท่านพลเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขท่านผบตร ท่านมีความเป็นห่วงเป็นใยในความเป็นอยู่โดยเฉพาะการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้กับพี่น้องประชาชน ผมก็ได้สั่งการมายังทุกพื้นที่ว่าให้สำรวจว่าพี่น้องเราพื้นที่ไหนที่ได้รับผลกระทบบ้าง เพราะผมถือว่าพี่น้องประชาชนก็คือครอบครัวเดียวกับพวกเรา เราต้องในยามทุกข์ เมื่อประชาชนยังทุกข์พวกเราจะอยู่สุขได้อย่างไร ผมให้นโยบายพี่น้องตำรวจผมว่า เราต้องดูแลพี่น้องประชาชนดุจญาติสนิท นะครับผมเรียนอยู่เสมอว่า ประชาพี่น้องประชาชนนั้นนะครับคือเป็นตำรวจคนแรก มีอะไรเราก็ทำต้องให้ความร่วมมือซึ่งกันและกัน ซึ่งวันนี้ ผมดีใจฮะที่ท่านนายอำเภอก็ดีท่าน นายกเทศมนตรีท่านกรรมการกตรนะครับให้ความ ดูแลมาเบื้องต้นซึ่งผมได้รับรายงานอยู่ตลอด และก็ขออภัยด้วยที่มาช้าเพราะว่าสถานการณ์ ในพื้นที่ผมรับผิดชอบแปดจังหวัดนะครับ หนึ่งร้อยสี่สถานีก็พยายาม จะไปเยี่ยมให้กำลังใจพี่น้องประชาชนในพื้นที่ วันนี้ เห็นสภาพพื้นที่แล้วก็ เห็นใจครับก็ขอแสดงความเสียใจผู้ที่รับผลกระทบ เดือดร้อนมีภัยฮะเรียกใช้ตำรวจนครปฐมนะฮะท่านอย่าได้เกรงใจตำรวจคือลูกหลานของท่าน เราเป็นมิตรกับประชาชนในทุกเรื่องสำหรับคนดีฮะต้องอยู่เย็นเป็นสุข ส่วนคนร้ายเนี่ยต้องอยู่ร้อนนอนทุกข์แน่นอนถ้าผมเป็นผู้จัดการภาคเจ็ดอยู่ขอเรียนยืนยันกับพี่น้องประชาชนว่าผมได้สั่งการทุกสถานี ให้ดูแลความปลอดภัยในชีวิตและสินให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มกำลังความสามารถ ยกระดับในการ ป้องกันเหตุโดยเฉพาะกลุ่มมิจฉาชีพหรือผู้ที่ ที่จะมาซ้ำเติมพี่น้องประชาชนในยามทุกข์ได้ยากอย่างนี้ นะครับอันนี้ผมก็เรียนเลยว่าผมให้ผู้การทุกจังหวัดหัวหน้าสถานีทุกพื้นที่ จากสายตรวจบนบกไม่พอจากสายตรวจทางน้ำ มีชุดมีแผนต่างๆที่จะดูแลพี่น้องประชาชนขอให้ท่านเชื่อมั่น และมั่นใจในการทำงานของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ในหน้าที่ตำรวจจะดูแลท่านเป็นอย่างดีผมเรียนยืนยันกับพี่น้องประชาชนอย่างนั้น ครับในโอกาสที่ผมกับประธานแม่บ้านและท่านผู้การและก็คณะกรรมการแม่บ้านตำรวจภาคเจ็ดซึ่งมาทุกจังหวัดในภาคเจ็ดแปดจังหวัดนะครับวันนี้เดินทางมาไกลจากประจวบคีรีขันธ์ก็มาแม่บ้านประจวบคีรีขันธ์ ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งที่พี่น้องประชาชนนะครับ รอคอยมาพอสมควรแล้วก็คิดว่า ท่านจะต้องมีภารกิจต่อต้องขอบคุณท่านนายอำเภอขอบคุณนายกเทศมนตรี ขอบคุณท่านการกตรและสมาชิกจิตอาสาที่เคารพทุกท่านนะครับมีอะไรให้ตำรวจนครปฐมหรือตำรวจภูธรภาคเจ็ดได้ได้รับใช้ท่านจะได้เกรงใจที่ผมพูดเมื่อสักครู่ว่าทุกข์ร้อนมีภัยเรียกใช้ตำรวจนครปฐม ตราบใดประชาชนยังทุกข์พวกเราจะอยู่สุขได้อย่างไรครับผมเรียนยืนยันกับพี่น้องประชาชนในโอกาสนี้ก็ขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบารมีขององค์พระสยามเทวาธิราชบารมีสิ่งทั้งหลายที่พี่น้องประชาชนให้ความเคารพนับถือได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องทุกท่านที่อยู่ที่นี้และอยู่ที่บ้านประสบแต่ความสุขความเจริญ และแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงสิ่งสำคัญก็ให้ผ่านภัยพิบัตินี้ไปได้ด้วยกันขอให้พวกเราโชคดีตลอดไปครับขอบคุณมากครับ
ครับปรบมือเกียรติครับท่านเขมิกาประสานสุขครับ ถัดไปครับจะเป็นประธานชมรมแม่บ้าน จังหวัดนครปฐมครับ ท่านจิรภาปุรัตนานนท์ครับ ถัดไปก็จะเป็นประธานชมรมแม่บ้านภาคเจ็ดนะครับ คุณนภัสนันท์ ครับท่านอนุชาใจเฟื่องโชติครับ ถัดไปเป็นท่านนายกครับหันตราของ โลโก้ของภาคเจ็ดออกด้านนอกเลยนะครับเดี๋ยวเราจะบันทึกภาพ สื่อมวลชนนะครับ ทุกแขนงกิจกรรม
ขอบคุณนะครับขอบคุณฮะโอ้โหนี่เด็ด
ได้ได้ครับลงได้หน่อยครับ
นี่ครับ
สองครอบครัวใช่ไหม
นี่ครับนี่ครับแล้วก็เดี๋ยวอีกสองครอบครัวมารอกัน
มันหลัง
นั่งน้องสื่อนะที่ที่โรงงานไหนครับพี่แอน
อีกจะ
ระดับให้ดู
ครับ
แต่เวลาเข้าทางบ้านจะให้นักข่าวเข้าไปของตามตามโรงงาน แล้วก็
แม่บ้านของตำรวจนะครับ เรานำของ นำถุงยังชีพนะครับ แจกให้ผู้ประสบอุทกภัยอยู่ที่ ตำบลบางหลวงและเทศบาลตำบลบางหลวงนะครับวันนี้มากัน
ตอนแรกตอนแรกตอนแรก ตอนตอนตั้งตอนแรกตอนแรก
วิชาการเข้าไปแล้วครับ
เป็นกำลังใจให้นะครับ ผมผู้การตำรวจภูธรภาคเจ็ดพร้อมผู้การกับแม่บ้านตำรวจภาคเจ็ดนะครับ ท่านผบตรห่วงใยก็มอบเข้ามามอบให้นะครับ
ถ้าเป็นเรือปอคอนี่จะนิ่งมากครับปอคอจะนิ่งในขนาดนี้ยังนิ่ง ขับนิ่งมากเลย
ถอยเข้าไปเอกเดี๋ยวพี่จับเรือเอง จับไว้นะ ถอยเข้าไปเอก ไม่งั้นภาพมันบัง มือนะครับมือนะครับมือขอบเรือครับ
ด้วยความห่วงใยจากท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดและคณะแม่บ้านตำรวจภาคเจ็ดนะครับได้นำสิ่งของ ต่างๆเพื่อมาช่วยผู้ประสบ ภัยน้ำท่วม และตามความห่วงใยจากท่านผบตรสำนักงานตำรวจแห่งชาติทุกท่านด้วยเราจะสู้ด้วยกันนะครับชาวลุ่มแม่น้ำท่าจีนหมู่สามตำบลบางหลวง ขอบคุณนะครับขอบคุณครับเราสัญญาว่า ไม่นานมันก็จะผ่านไปนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆไปด้วยกันครับ
น้ำน้ำน้ำอะไรได้เก็บครับ
เข้าที่หลับครับ ยิงตรงนี้ตรงนี้สูงไป เดี๋ยวผมติดกล้อง ไม่ไรเรายิงแถวนี้เลย นั่งลงเลยยกใส่เนี่ยแต่ต้อง ใส่ทีเล็กเนี่ย เฮ้ยชัดรถ ชัดเด่นชัดเด่น เราจะเดินเข้าตลาดก่อน